โอเค ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเคยเจอปัญหาแบบนี้ เดี๋ยวผมว่าผมเช็ดหน้าจอก่อนนะ แป๊บนึง โอเค กลับมาละ นี่นะฮะ เปิดจอมา
9:55 น
มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นกรอบเขียวๆประมาณเนี้ย
หน้าจอ
ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ
9:55 น
วิธีการแก้ แต่ทีนี้เนี่ยผมจะมาบอกนะผมว่ามีวิธีการแก้แบบไหนกันบ้างนะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ในการที่เครื่องเราเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูในคลิปกัน โอเคนะครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง User57 กันด้วยนะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะมากับวิธีการแก้นะครับผมตัวของ TalkBack Mode หรือการปิดมันนั่นเอง ซึ่งหลายคนเนี่ยเผลอไปเปิดมันเยอะมากๆเลยนะฮะ ซึ่งการเปิดมันเนี่ยสำหรับมือถือหลายเครื่องเนี่ยก็เปิดง่ายนะครับผม แต่การปิดเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีวิธีการแก้แบบไหนบ้าง แล้วก็สาเหตุการเปิดเนี่ยมันเปิดได้อย่างไรสำหรับเจ้าโหมดตัวนี้นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันนะฮะ สำหรับวิธีการแรกในการปิดโหมด TalkBack เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็เปิดหน้าจอโทรศัพท์มือถือขึ้นมา
9:58 น
มันจะเป็นแบบนี้ใช่ปะ ขึ้นกรอบเขียวๆประมาณนี้นะครับผม
ล็อกหน้าจอ 9 นาที
เนี่ยแตะที่ไหนก็ขึ้นกรอบเขียวแบบนี้นะฮะ
ปลดล็อก การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
ให้เราเนี่ยทำการกดปุ่ม เพิ่มเสียงพร้อมกับปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะฮะ <coughs> เดี๋ยวแป๊บหน้าจอจะดับ นี่นะฮะกดพร้อมกันเลยนะครับผมแบบนี้
9:59 น การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
กดพร้อมกันค้างไว้สักพักหนึ่งมันก็จะหายไปแบบนี้นะฮะ มันก็จะไม่ขึ้นเสียงแบบเมื่อกี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวลองปลดล็อกดูก่อน นี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีต่อไปกันดีกว่านะฮะ สำหรับวิธีต่อมาเนี่ยก็เป็นวิธีการเข้าไปปิดในโหมด TalkBack Mode นะครับผมด้วยการใช้วิธีการของ TalkBack Mode ในการเข้าไปปิดมันนะฮะ อาจจะฟังดูงงๆนะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ก่อนอื่นก็เปิดหน้าจอขึ้นมาก่อนนะฮะ
นาฬิกา
จากนั้นเนี่ย
ล็อกหน้าจอ
ก็แตะไปที่กลางหน้าจอนะ
ล็อกหน้าจอปลดล็อก
มันจะให้เราปลดล็อกนะครับ ผมก็กดไป2 ครั้งแบบนี้นะฮะ
การ ป้อนพินหรือใช้ลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อก
จากนั้นเนี่ยก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม หรือใช้ลายนิ้วมือก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าหากว่าเซตไว้ วิธีการใส่ password ก็แตะไปที่ตัวเลขนะฮะ
8 ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว
ก็
ตัวเรียกใช้ระบบ
กดไปตามปกติเลยนะครับผม ก็กด
ข้อความ 9A15 16YN 81% 2021
password เราเมื่อกี้นะฮะ มันอาจจะฟังดูน่ารำคาญหน่อยนะก็ปล่อยๆมัน <laughs> ต่อไปก็ให้หาการตั้งค่านะครับผม
PC NNR
การตั้งค่าอยู่ไหนก็ลองไปหาดูนะฮะ
and M6115
วิธีปัดซ้ายปัดขวาหน้าจอคือใช้2นิ้วแบบนี้นะครับผมในการปัด
สกอโก้ 24.101 การตั้งค่า การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งค้างไว้เพื่อกดยาว
โอเคผมก็เจอการตั้งค่าแล้วนะอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้กรอบเขียวๆเนี่ยมันอยู่ครอบเจ้าตัวตั้งค่านะ แล้วก็แตะ2ครั้งที่ส่วนไหนก็ได้ของหน้าจอนะครับผม ประมาณนี้
การตั้งค่า
ก็เข้าตั้งค่าได้แล้วนะครับผมจากนั้นเนี่ย
การตั้งค่า
ก็ทำการหาเจ้าตัวนี้นะครับผม แป๊บหนึ่งนะ ผมลองหาก่อน ผมก็จำชื่อมันไม่ได้นะฮะ ให้ใช้2นิ้วแบบนี้ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้นะครับผม ของผมจะอยู่ในการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมก็กดเข้าไปแบบเดิมนะฮะให้กรอบเขียวมันครอบเจ้าตัวการตั้งค่าเพิ่มเติมแบบนี้แล้วก็แตะ2ครั้งที่หน้าจอนะฮะ
การตั้งค่าเพิ่มเติมอยู่ในรายการ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน การตั้งค่าเพิ่มเติม
เมื่อเข้ามาได้แล้วเนี่ยให้เราลองหา
ย้อนกลับ ไม่อยู่ในรายการ
เจ้าตัวการช่วยเหลือพิเศษนะครับผมแบบนี้นะฮะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิด การช่วยเหลือพิเศษ อยู่ในรายการ
ให้เราหาเจ้าตัวนี้นะฮะจากนั้นเนี่ยก็แตะ 2 ครั้งที่หน้าจอนะครับผมจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่การมองเห็นนะฮะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้พิเศษ ย้อนกลับ
หรือไม่บางทีของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะแต่ให้ลองหาคำว่า TalkBack แบบนี้นะผมเจ้าตัวเนี่ย TalkBack แบบนี้นะฮะให้กดไปที่ TalkBack ตัวนี้นะครับผม
TalkBack เปิด พูดรายการในหน้าจอ อยู่ในราย
แล้วก็แตะ2ครั้งเหมือนเดิมนะแล้วก็มาที่เจ้าปิดตัว
TalkBack ย้อนกลับ
TalkBack ตรงนี้นะครับผมกดไปแบบนี้เลยจากนั้นก็แตะ2 ครั้งที่หน้าจอนะครับผม
ใช้ TalkBack เปิด อยู่ในราย หยุด TalkBack ไหม
แล้วกดไปที่หยุดนะครับผม
หยุดปุ่ม
แล้วแตะ2ครั้งที่หน้าจอเหมือนเดิมนะฮะ
การแตะสองครั้ง
โอเคแค่นี้ก็ปิดเจ้าตัว TalkBack Mode ได้แล้วนะก็กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวมีหลายคนมาบอกประมาณว่าเฮ้ยพี่จริงๆอ่ะวิธีแก้มันก็กดปุ่มเพิ่มเสียงกับลดเสียงพร้อมกันไม่ใช่หรอนั่นมันก็ใช่ครับแต่สำหรับบาง ROM เนี่ยมันไม่สามารถทำได้อย่างเช่น ROM ตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเมื่อเรากดปุ่มนะเพิ่มเสียงพร้อมกับลดเสียงใช่ปะ อ่ะลองกดดูไกลๆนะ มันสั่นครับมันสั่นแต่คือมันก็ไม่หายนะครับผมมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะฮะเนื่องจากว่าตัว ROM ตัวนี้เนี่ยมันไม่รองรับการกดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกับลดเสียงเพื่อทำการปิดตัวของ TalkBack Mode ทำให้เราจะต้องใช้ตัวของวิธีการอื่นในการปิดเจ้าตัว TalkBack Mode นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีต่อไปกันดีกว่านะว่าจะปิดแบบไหนกัน สำหรับวิธีที่3เนี่ยเป็นวิธีที่เราจะต้องมีอุปกรณ์นะครับผมโดยตัวของอุปกรณ์ชิ้นแรกเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้นะคือ OTG นะครับผม OTG เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้จากร้าน 20 บาทนะผมก็มีขายนะฮะเจ้าตัวนี้ แต่ของผมเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะฮะเจ้าเครื่องนี้เนี่ยเป็นพอร์ต Type C แบบนี้เลย พอร์ต Type C ก็คือเป็นพอร์ตที่จะเสียบด้านไหนก็ได้นะผมเลยจะต้องไปหาซื้อเจ้าตัวแปลงตัวนี้มานะผมเป็นตัวแปลงตัว Type C เนี่ย to Micro USB นะฮะ ก็ต้องเอาเจ้าตัวนี้เสียบกับตัวนี้นะหากของใครเป็น Type C นะฮะ อาจจะใส่ยากนิดนึงเพราะผมมองกล้องอยู่นะฮะประมาณนี้แล้วก็ต่อสายเมาส์นะผม เป็นเมาส์ USB แบบปกติเลยนะฮะก็ต่อแบบนี้นะฮะแล้วก็ต่อกับตัวมือถือนะครับผมนี่แบบนี้เลย ต่อไปนะฮะเมื่อทุกคนต่อแล้วเนี่ยก็ทำการเปิด
ปลดล็อกอุปกรณ์แล้ว
โทรศัพท์มือถือนะครับผม
10:05 น.โทรเรียกใช้ระบบ
แล้วก็ใช้ตัวเมาส์นะฮะในการควบคุมนะครับผม
Play Store รักจา
ก็มาที่การตั้งค่านะฮะ
สภาพ การตั้งค่า
แบบนี้นะครับผม
การตั้งค่า
ก็คือมันจะง่ายหน่อยนะฮะตรงที่เราจะไม่ต้องมากด2 นิ้วอะไรแบบนั้นแล้วนะฮะ
การแสดงเสียง ตกอี รั อี รัตกเอ
ก็หาเจ้าตัวการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับแล้วก็การช่วยเหลือพิเศษ
การตั้งค่าเพิ่มเติมการตั้งค่าเพิ่มการตั้งค่าเพิ่มเติม การช่วยเหลือพิเศษ
จากนั้นเนี่ยก็เข้าไปที่การมองเห็นเหมือนเดิมเลยนะเหมือนแบบเมื่อกี้เลยนะแต่เปลี่ยนจากการที่เราจะต้องกดตามเจ้าตัว
การมองเห็น เลือกแล้ว
TalkBack เนี่ยเป็นการใช้เมาส์นะฮะ
TalkBack เปิดพูดรายการในหน้าจอ
กดเข้าไปที่ TalkBack จากนั้นก็ปิดมันนะครับผม
TalkBack ใช้ TalkBack เปิด
ประมาณนี้
หยุด
โอเคแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะสำหรับการปิด TalkBack โดยใช้เมาส์นะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธีที่4กันดีกว่านะครับว่าจะปิดอย่างไรนะฮะ คือถ้าหากว่าใครเนี่ยหาเจ้าตัวการตั้งค่าเพิ่มเติมไม่เจอ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกับลดเสียงไม่ได้แล้ว แล้วก็หาเมาส์ไม่ได้ด้วยเนี่ย ก็ต้องทำการล้างเครื่องนะครับผม
หน้าจอ 10:06 นาที
การล้างเครื่องก็กดปุ่มปิดเครื่องก่อนนะฮะก่อนอื่นก็ปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือนะฮะ
ระบบ Android เครื่อง แตะ
โอเค
ระบบ
ปิดเครื่องโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วนะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดปุ่มเปิดเครื่องพร้อมกับเพิ่มเสียงนะฮะ แบบนี้เลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ Recovery Mode แล้วนะ ตรงนี้ก็จะแตกต่างกันไปตามรุ่นนะฮะ อันนี้ก็เป็นรุ่นของ Redmi ของผมนะครับผม วิธีการของ Redmi เนี่ยจะสัมผัสหน้าจอไม่ได้แบบนี้นะฮะ คือถ้าเป็น vivo เนี่ยจะสามารถทัชหน้าจอได้นะครับผม แต่อันนี้คืออันนี้มันทัชไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ปุ่มอย่างเดียวนะ วิธีการใช้ปุ่มก็คือ ปุ่มลดเสียงเนี่ยเป็นการเลื่อนลงแบบนี้นะฮะ ปุ่มเพิ่มเสียงเนี่ยการเลื่อนขึ้น ส่วนปุ่ม power เนี่ยคือกดโอเคนะฮะ ให้เราเข้ามาที่ตัวเมนูที่ 2 อันนี้นะครับผม คือการล้างเครื่องนะครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ยก็ทำการกดตัวนี้นะครับผม Wipe all data แต่ผมจะไม่ล้างเครื่องนะ เพราะว่าข้อมูลค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมตอนนี้ ก็ เมื่อกดล้างเครื่องแล้วเนี่ยเราก็รอให้มันเสร็จสิ้นนะครับผม จากนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะมันกลับมาเมนูนี้หรือเปล่า ถ้ามันกลับมาเมนูนี้เนี่ยให้กดเข้าไปที่ Reboot ตรงนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ยก็กดเข้าไปที่ Reboot to System แบบนี้นะ กดโอเคไป แล้วก็รอเปิดเครื่องนะครับผม จากนั้นเนี่ยเครื่องเราก็จะเป็นปกตินะ แต่แค่แอปจะหายหมด ข้อมูลต่างๆจะหายไปหมดนะครับผม แต่ก็ปิดเจ้าตัว TalkBack Mode ได้นะฮะ ผมก็พูดถึงวิธีการแก้เจ้าตัว TalkBack Mode หรือปิดมันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุกันดีกว่านะผมว่าสาเหตุที่ส่วนใหญ่เนี่ย เจ้าโหมดนี้เนี่ยมันเปิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรกันบ้างนะครับผม ก่อนอื่นเลย การเปิด TalkBack Mode เนี่ยในแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็จะแอบคล้ายๆกันอยู่นะ แต่บางรุ่นเนี่ยก็ทำไม่ได้นะผม วิธีการเปิดของมันก็คือการกดปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกับปุ่มลดเสียงเนี่ยก็คือการเปิดเจ้าตัว TalkBack Mode เหมือนกันนะครับผม ถ้าเรากดค้างไว้นานพอเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เรากดเปิดนะครับผม คือถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็อาจจะไปกดเปิดมันก็ได้นะครับผมแบบเผลอแบบเราเอาโทรศัพท์ใส่กระเป๋าไว้แล้วก็มีอะไรไปโดนเจ้า2ปุ่มนี้เนี่ยให้มันกดค้างไว้เนี่ยแล้วมันเกิดสั่นเราหยิบมือถือขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีให้ตอบขึ้นมาใช่ปะมันก็จะมีขึ้นมาโอเคกับยกเลิกใช่ปะบางคนเนี่ยเผลอไปกดโอเคนะครับผมมันก็ทำให้เจ้าตัว TalkBack Mode เนี่ยมันเกิดเปิดขึ้นมาก็ได้นะครับผมหรือบางทีอ่ะเราจับเล่นเกมอ่ะแนวนี้นะครับผมเนี่ยเราจับแนวนี้ใช่ปะเล่นเกมอ่ะแล้วเจ้าตัวนิ้วก้อยเราเนี่ยไปโดนเจ้าตัวปุ่มนี้นะครับผมเป็นปุ่มเพิ่มเสียงพร้อมกับปุ่มลดเสียงพร้อมกันเนี่ยคือแบบตอนเราเล่นเกมอยู่เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยโฟกัสอะไรที่ขึ้นมานะครับผมส่วนใหญ่ก็จะกดโอเคตกลงหรือไม่ก็ยกเลิกและกาทิ้งไปอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าตัว TalkBack Mode เนี่ยมันขึ้นมาแล้วแบบเราไปกดโอเคปุ๊บเนี่ยก็คือเราก็จะติดอยู่ในเจ้าโหมด TalkBack นี้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็สาเหตุต่อมาก็คือการเข้าไปกดตั้งค่ามั่วๆนะผมแบบเอามือถือให้เด็กเล่นอ่ะแล้วเด็กแบบไม่รู้อะไรนะครับผมเข้าไปกดที่การตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วก็เผลอเข้าไปที่การช่วยเหลือพิเศษนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่การมองเห็นอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไปเปิดเจ้าตัว TalkBack Mode แบบนี้นะฮะพอเด็กสงสัยแบบว่าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะลองเปิดดีไหมอะไรแบบนี้นะไปกดเปิดเข้าเนี่ยก็จะตกอยู่ในโหมดนี้ได้เหมือนกันนะครับผม สาเหตุก็จะมี 2 ส่วนใหญ่ๆประมาณนี้นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะ ในเจ้าตัวโหมด TalkBack เปิดเองเนี่ยก็มีอยู่แค่ 2 สาเหตุนี้เท่านั้นนะครับผมที่จะทำให้มันเปิดขึ้นมาได้ โอเค ยังไงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามกันมากเลยนะครับผมก็ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ซึ่งจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้ช่องของเรากันด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับทุกคน